สวัสดีครับรีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับและครั้งนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเซตของ saintseiya อีกครั้งหนึ่งนะฮะกับนี่ครับ นี่จ้ะอันนี้ก็เป็นงาน ST อีกแล้วนะฮะค่ายจีนนะครับกับ goldsaint ภาค Lost Canvas นะฮะ ST อะไรนะ Gemini Defteros นะฮะ เอาจริงๆก็ต้องบอกว่าผมพยายามจะไม่ใช้คำว่า Cross Mid หรือว่า Mid EX อะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าคือมันคืองาน third ที่เขาก็ทำของเขาขึ้นมาเองนะฮะผมก็เลยใช้คำว่าเกราะเหล็กแทนนะ หลังจากที่ เห็นมานิกอกันไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาดู Defteros บ้างก็ต้องบอกว่า ตัวนี้นี่เอาจริง character ของสองพี่น้องนะคน Defteros นี่คือน้องนะคนพี่คืออาร์ตรอสนะครับซึ่ง คุณอาร์ตกับคุณเดฟเนี่ย จะบอกว่าไงดี มันค่อนข้างจะคล้ายๆ ซากะที่ แยกขาวแยกดำส่วนคานอนเนี่ยก็จะเป็นแบบด้านมืดที่เป็นคนยุยงให้ด้านมืดของซากะออกมานะฮะแต่ว่าสำหรับ เจมินี่ อาร์ตกับเดฟเนี่ยจริงๆเริ่มต้นมันก็ดีนะแต่ด้วยความที่ มันมีเหตุผลให้อาร์ตเขาอยากให้แบบน้องชายเขาดีขึ้นเขาก็เลยเข้าไปสู่ด้านมืดแล้วก็ จะดูจะออกแนวแกมโกงแล้วก็จอมวางแผนอะไรอย่างนี้นะมีการหักลงหักหลังวางแผนยิ่งใหญ่ที่จะช่วงชิงอำนาจอะไรประมาณนี้นะฮะในขณะที่เดฟเนี่ยก็จะดูเป็นคนที่ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันจากข้างในเป็นยังไง นี่นะครับก็มี2ถาดเหมือนกันก็จะเป็นถาดตัวกับชุดเกราะนะฮะแล้วก็มีชุดเกราะผ้าคลุมแล้วก็มีผมอันนี้ยัดเข้ามาในถาดนะซึ่งผมเขาก็จะให้มา2อันเนาะก็จะมีอันนั้นที่เป็นผมเต็มนะแล้วก็จะมีนี่ผมตอนที่ใส่หมวก ผมตอนที่ใส่หมวกนะฮะ กับปลอยผม กับปลอยผมที่ใส่เข้าไปข้างๆปื๊บปื๊บอะไรอย่างนี้นะแล้วก็แน่นอนก็ต้องมีนี่ฮะผ้าคลุมที่เป็นลวดนะ พร้อมกับนี่ถุงใส่มือและหน้าของพี่เดฟเขา ให้หน้ามา1 2 3 4ให้หน้ามา4หน้านะฮะเดี๋ยวเรามาทดลองประกอบกันดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วการประกอบมันก็จะคล้ายๆเดิมนะเดี๋ยวผมข้ามไปตอนประกอบเสร็จเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะ โอ้ มาที่ตัวกันเลยนะฮะตัวนี้ก็คือว่าตอนแรกตรงหัวนี่ค่อนข้างที่จะหลวมมากนะค่อนข้างที่จะหลวมมากแบบว่ามันล่องแรงดองแดงดองแดงมาเลยนะแล้วก็ พอเราเห็นว่ามันหลวมใช่ไหมเราก็จะทำการแก้เนาะเราก็ต้องถอดมันออกมาก่อนนะเพื่อที่จะมา เติมน้ำยาแก้หลวมอะไรก็ว่าไปนะ พอถอดออกมาแล้วถึงได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีคราบไอ้นี่ว่ะเหมือนกับเขาทาน้ำยาแก้หลวมมาแล้วอ่ะมันก็เป็นขุยๆยางๆก็ดึงล่อออกมาแล้วก็ทำใหม่นะทำใหม่กับ อีกปัญหานึงก็คือแขนข้างนี้มันใส่มาไม่สุดเว้ยพอยกขึ้นมาปุ๊บจะขยับหลุดโบ๊ะเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยใส่ยากนะดูฝั่งข้างซ้ายฝั่งข้างซ้าย แน่นมากแน่นมาก แน่นจนหน้าเสียวหักมากนะสำหรับข้างซ้ายนะแต่ในขณะที่ข้างขวาก็ดันไม่เข้าก็เลยคิดว่าน่าจะฟิตมากก็เลยเอาวัสลีนทาปรากฏว่าพอวัสลีนทาเข้าไปนะยัด โบ๊ะเข้าไปรวมโครกเลยฟรีเลยแบบว่าคือกลางขึ้นมานี่ก็ล่วงลงมาอย่างนี้เลยนะฮะก็เลยต้องเอาออกมาแล้วก็เช็ดวัสลีนออก เช็ดวัสลีนออกนะฮะแล้วก็เติมน้ำยาแก้หลวมเข้าไปนิดนึงก็เนี่ยถึงได้แบบว่ากำลังดีสุดกำลังดี ไม่หลวมเกินนะฮะตอนแรกหลวมหลอยเลยนะตอนคอเราก็แก้แล้วนะฮะ เดี๋ยวไปใส่เกราะแล้วมาว่าอีกทีนึง นี่นะครับเรียบร้อยแล้วก็ Gemini Defteros นะฮะ โอ้น้องรอง Defteros เท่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 ใครที่ได้อ่าน Lost Canvas ก็น่าจะรู้ว่าน้องรอง Defteros เราเฟี้ยวฟ้าวแล้วก็กะกันขนาดไหนนะฮะก็ เท่จริงนะเท่จริงแล้วก็ ในเรื่องเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า Defteros เขาจะอยู่ที่เกาะอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีภูเขาไฟนะแล้วเขาเป็นคนสอนเทมมะด้วยนะนิดหนึ่งนะซึ่ง Defteros ก็จะดูผิวคล้ำๆหน่อยนะทีเนี้ย ไอ้เนื้อ ผิวที่เขาฉีดมาก็เอ้ยเขาก็ทำตามนั้นเว้ยมันก็จะดูคล้ำๆหน่อยถ้าจะไปเทียบกับตัวอื่นนะเราจะรู้สึกว่าผิวของเขาก็จะคล้ำกว่าคนอื่นนะฮะ แต่ทีนี้ ลองสังเกตหลายทีแล้วในการ์ตูน saintseiya เนี่ยนะฮะ และ ไม่ว่าจะเป็นภาคหลักหรือว่าตัวของ Lost Canvas เองสำหรับโกเซนที่ใส่หมวกนะโกเซนที่ใส่หมวกเนี่ยมักจะไม่ค่อยใส่หมวก ก็ไม่รู้ว่าทำไมลองสังเกตดูถ้าจำไม่ผิดในเรื่องเนี่ยภาคหลักเนี่ย เราจะเห็นมูอุ้มหมวกนะโกเซนที่ใส่หมวกแล้วใส่หมวกตลอด ที่เห็นชัดที่สุดก็คืออันเดบารัน มูในส่วนใหญ่จะอุ้ม แล้วเวลาต่อสู้ก็แทบจะไม่ได้ใส่เลยนะฮะเจมินี่เองก็เช่นกันก็แทบจะไม่ค่อยได้ใส่เหมือนกันฮะคนที่ใส่คนนึงก็เป็นชูล่าชูล่าก็จะใส่แต่ว่าชูล่าหลังๆก็ในมังงะหรือว่าตอนที่เป็นเซอร์พีซก็ถูกเปลี่ยน กลับมาเป็นหน้ากากเพราะว่าใน ต้นฉบับในมังงะมันจะเป็นหน้ากากนะไม่ได้เป็นหมวกทีนี้พอเป็นแอนิเมชันปุ๊บเขาก็สลับให้มันเป็นหมวกนะฮะซึ่งตอนเป็นสู่ออฟโกก็สุดท้ายก็กลับมาเป็นหน้ากากเหมือนกันนะฮะซึ่งในภาค Lost Canvas L10 ก็ไปเป็นหน้ากากเหมือนกัน เดาว่าพอใส่แล้วมันคงแบบ ไอความปลิวสยาเลยของผมมันอาจจะไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวฟุ้งฟิงอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งผมก็ลอง test แล้วก็ลองใส่หมวกเข้าไปดูนะ ก็รู้สึกว่าไม่ใส่แม่งเท่กว่าจริงๆว่ะ เว้ยคุณว่าไหมไม่ใส่มันเท่กว่าจริงๆใช่ไหม พอไม่ใส่แล้วแบบผมมันประยุยประยัยอะไรอย่างเงี้ยดูดีกว่านะฮะดูดีกว่านะ ซึ่งทีนี้ ปัญหาที่เจอตอนที่ใส่ของตัวจิมินี่นี่ก็คือว่า ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ตัวของผมเนี่ยเกาะขาเนี่ยเวลาที่เราจะจับดัดขาเนี่ยเกาะขาเนี่ยมันลู่ลงง่ายมากเลย ง่ายไปนิดนึงนะฮะแล้วก็พอใส่เกราะไปเต็มๆเนี่ยไอ้แขนข้างเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกำลังขยับดีเนี่ยมันก็จะแบบมีอาการแกว่งๆเล็กๆเล็กๆแต่ก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอใส่หมวกแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่นะแล้วก็หมวกอ่ะมันดันลงไปไม่สุดเพราะว่าไอ้ตรงแถบข้างๆหมวกมันจะปิดตรงลูกตา มันก็เลยว่าไม่ค่อยโอสักเท่าไหร่นะฮะ อ่ะตอนนี้เรามาดูจุดขยับตอนที่เขาใส่เกราะกันแล้วนะครับ ว่าเขาจะขยับได้เยอะไหมเพราะว่าถ้าสังเกตเกราะ Gemini เนี่ยมันจะค่อนข้างจะเต็มตัวเห็นไหมมันจะไม่เห็นไอ้นี่นะกางเกงชุดเชิ้ตเนี่ยไม่เห็นเลยนะมันค่อนข้างเต็มตัวหมดจะเห็นเนี่ย ผิวเนี่ยน้อยมากนะฮะอ่ะตอนนี้มาดูกัน เปิด หัวนี่ติดผมแน่นอนแล้ว นะไม่เท่าไหร่ติดผมซะเยอะขยับเลยได้น้อย เงยเนี่ยไม่ได้แน่ๆก้มได้หน่อยนึงแต่ผมหนักมากถ่วงลงนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูแขนข้างที่มันหลวมๆเยอะได้เยอะนะเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยเกาะไหล่มันก็จะค่อนข้างที่จะยกได้เยอะใช่ไหมฮะ นี่มันมานี่เขาเติมจุดขยับตรงนี้เข้าไปนะนี่แล้วก็เติมนี่นะ นี่เนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะไอชิ้นเนี้ยก็คือมันกางได้หมดเลยนะฮะมันก็จะ โอ้ยเห็นหลวมแขนมันหนักแขนมันหนักเนี่ยมันจะมีอาการหลวมเล็กๆก็ถือว่ายกได้โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะ ยกขึ้นมาตรงๆนะโชว์ชัยโยโชว์เข้ามา มันก็จะยกได้ประมาณหนึ่งนะยกได้ประมาณหนึ่งนะ ทีนี้ในส่วนของตัวนะพอประกอบเข้าไปแล้วนะจะสังเกตว่าตัวเนี่ยตรงเกาะหน้าอกนะฮะ มันจะมีแท่งๆยื่นออกมาปึ้งมันมาชนกับตรงสะโพกนี่พอดีเลยทีเนี้ย ใน body คนเนี่ยมันทำให้มันขยับได้ก็จริงนะแต่พอเราใส่เกราะเต็มไปปุ๊บเนี่ยมันก้มไม่ได้นะฮะแต่ว่า มัน บิดเอวได้นี่นะฟังเสียง โอ้โหแน่นจิบหายเลย ทีนี้มาดูที่ขานะฮะขาตรงนี้มันกางได้เนาะมันก็จะอ้าได้เยอะซึ่งอ้าได้เยอะมากเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะฮะถ้าเกิดแบบว่าทางขายืนหน่อยเนี่ยไอชุดเกราะที่ใส่มันเป็นเหล็กเนาะมันก็จะหนักแล้วมันก็จะถ่วงให้ขามันก็จะฉีกแหกออกมาเองตามธรรมชาติ นะ มาดูซิว่าจะยกได้อย่างไรบ้างไหวไหมล่ะจ๊ะ จริงๆก็ยกได้มากกว่านี้นะแต่ว่ามันต้องจัดเยอะหน่อยเพราะว่าไอ้กระโปรงเนี่ยมัน จุดขยับมันอยู่ค่อนข้างที่จะตรงกลางเนี่ยเพราะมันจะแบบมันจะเปิดฟืดขึ้นมาเนี่ย เปิดฟืดอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะมันต้องแบบก็ต้องใช้วิธีการถกอย่างนี้นะ แล้วก็ยกขึ้นมา งอเนี่ยมันจะต้องได้เยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้บล็อกไอ้ตรงข้อไว้นะ ส่วนตรงเท้านะฮะก็เนี่ยเหลือเยอะอยู่นะแต่ว่าแข็ง มีจุดขยับนะจุดขยับทั่วไปเลยแต่ว่า ก็ด้วยความที่มันก็ยังคงมีความเป็นงานจีนอยู่เนาะเพราะนั้น บางตัวข้อเท้าอ่ะเนี่ยงออย่างเงี้ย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 ง่ายมากง่ายมากแต่ว่าบางตัวก็ยากมากแข็งป๊อกเลยเนี่ยปลายเท้าเนี่ย มัน แข็งไปหมดเลย ได้นิดนึงได้นิดนึงแข็งมากนะค่อนข้างที่จะโคตรแข็งเลย ก็จริงๆก็ไม่ต่างจากของแท้เท่าไหร่นะเพียงแต่ว่าพอมันเป็นของแท้เนี่ยเอาจริงๆนะของแท้สีเรารู้สึกเลยว่าของแท้สีถลอกง่ายมาก นะฮะยิ่งยุคหลังๆนะสีถลอกโคตรง่ายเลย มันก็เลยแบบทำให้เราไม่ค่อยอยากที่จะไปขยับเล่นหรือว่าจัด act แบบ act ยากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆถ้าหากว่าไม่ได้ต้องว่ากลัวว่าเสียดายหรือว่ากลัวว่ามันจะต้องถลอกนะจะของแท้หรือว่าจะเป็นไอตัวงานเตอร์อะไรพวกเนี้ยคือมันขยับได้เยอะนะ มันขยับได้ประมาณนึงเหมือนกันนะฮะแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ราคามันเนาะพอมันเป็นของแท้หลายคนก็จะรู้สึกเสียดายไม่กล้าไปขยับมันเพราะว่าขยับแล้วมันถลอกนะฮะซึ่งผมก็มีนะฮะที่เคยเล่นหรืออย่างกับโพไซดอนของตัวเองเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ขยับนะขยับน้อยมากนะแต่ก็มีถลอกตอนประกอบนี่แหละ มีอยู่เหมือนกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าด้วยความที่โกเซนเขาก็ไม่ได้ออก acting อะไรแบบว่าเวอร์วังอยู่แล้วอะนะแล้วก็คนเล่นเซย่าหลายๆคนก็เชื่อว่าก็น่าจะคือกันนะฮะก็คงจะไม่ได้จัดท่าทิ้งไว้นะเพราะว่าพอขยับเล่นแล้วก็สุดท้ายก็ต้องเอากลับมาที่เดิมด้วยความที่มันหนักเนาะไม่งั้นเดี๋ยวข้อมันเสียหมดนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไปหาซื้อ ตอนอัลบาฟิก้าเนี่ยมันจะมีฐานแดงให้นะฐานที่มันเป็นกำมะหยี่สีแดงให้มันก็จะยืนแล้วมันก็จะอยู่มันจะมีตัวหนีบมาจับขาอีกหน่อยหนึ่งผมว่าอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยเราเห็นแล้วในแอปส้มอ่ะมันมีขาอยู่ก็ถ้าซื้อมาแล้วก็เอามาตั้งเนี่ยมันจะมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วก็เราก็จะสามารถจัดแอคได้เพิ่มอีกนิดนึงนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะขาก็ไม่ต้องกลัวว่าขามันจะแหกจะฉีกอะไรนะ น่าจะดีขึ้นนะฮะก็มันแถมมาแค่ตัวเดียวเนาะเราก็งงเหมือนกันทำไมมึงแถมมาแค่ตัวเดียวว่าตัวที่เหลือมันไม่แถมฐานแดงเลย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าสวยนะผมว่าสวยสวยถึงแม้ว่ามองเผินๆหน้าตาจะดูคล้ายๆเจมินี่สากาไปหน่อยก็ตามแต่ว่าก็แต่ผิวเนี่ยไม่ใช่แน่ๆแล้วผิวคล้ำอย่างนี้สากาไม่ได้ผิวคล้ำนะสาวสากานี่ผิว กระจ่างใสออร่ามาเต็มนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ตัวนี้เราก็จะไม่ได้ให้คะแนนเนาะกับ งานค่าย ST อย่างนี้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าดูแล้วก็ไปพิจารณากันเอาเองนะจ๊ะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงอยากจะเก็บหรือไม่อยากเก็บอะไรยังไงจะรอของลุงบันอะไรก็ว่าไปนะฮะ อ่ะมีอะไรก็ คอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ